เครื่องสามสูบนะครับ
เอลอยู่ ครับ
ติดเทอร์โบอีพ่อมักหลาย
อืม
อ่าบ่มักวงไหนเด้อ่ามักมักคนขายว่าซะเด้โอ้
อืมสวัสดีครั
สวัสดีครับผม
บมันนี่
อ่ามื้อนี้มาส่งมอบรถนะครับของอ่าคุณแม่
แม่นาครับผมกับพ่อเที่ยงนะครับอยู่
อ่า เอา อ่ามื้อนี้ก็ได้
บ้านหนองแค้น
อ่าน้องแค้นนะครับ
ตำบลสร้างก่ออำเภอกุดจับนะครับ
พอดีดนๆนะครับสิได้มาเห็นกันไลฟ์สดนะครับเพราะว่าช่วงนี้นะออกไปใส่มาใส่ก็ลำบากนะครับ
อืม เนี่ย
พอดีมื้อนี้ได้เลิกดีอ่าของของอีแม่วันนะครับได้เอามาส่งมาส่งเพิ่นครับ ตอนนี้เบาปอน้อยนะครับกับเบาดีดงกำลังเฮ็ดพิธีการมอบรถให้คุณแม่วันนะครับผมอ่า
ครับ ดีดง
ตอนนี้ก็เป็น เอ็น ที ห้าสี่สองเนาะเป็นอุปกรณ์สองชิ้นนะครับที่มามอบส่งของอีแม่วันมื้อนี้นะครับพอดีมื้อนี้ได้พิธีกรมาเคียงข้าง <laughs> บ่าวหนุ่ม
อืม
พอดีเพิ่นผมลืมบอกไปเพิ่นเอาเฮ็ดผ่านทางธกสนะครับ
อืม อืม
ผ่านทางธกสนี่ ใช้เวลากับบ่บ่โดนเลยเนาะ
บ่โดนครับบ่โดนบ่โดนครับ
เพราะว่าแทรกเตอร์อิเซกิเขาเขามาร่วมนะครับกับธกสด้วยนะครับพอดีมื้อนี้กับได้ได้โอกาสนะครับ อีพ่อเราเคยใช้นะครับเป็นคูปต้าตัว สี่สิบห้าพอดีเพิ่นก็อยากได้ตัวใหม่พอดี
อยากเปลี่ยนอยากเปลี่ยน
อยากเปลี่ยนเป็นค่ายอื่นนะครับค่ายของแทรกเตอร์อิเซกินะครับเบาหัวยองได้เข้ามาแนะนำแนะนำตัวเพิ่นก็ได้ทดสอบการขึ้นขับ
อยากเปลี่ยนอยากลอง อืม ครับ
อ่าขับเคลื่อนเนาะ
แมน
ได้โอกาสเลย
ครับถือใจถือใจถือใจครับโอ้เบาหัวยองพออยากได้เด้ว่าท่าน
ความแห้งมันมีอ่าแมน อ่า อ่าจัดเลยจัดเลย
ไปจัดเลยว่าท่านโอ้ยเอลอยู่
อ่าเครื่องสามสูบนะครับติดเทอร์โบอีพ่อมักหลาย
ครับ อืม
อ่าบ่มักวงไหนเด้อ่ามักมักคนขายว่าซะเด้โอ้แต่ที่ว่าจังไดบ่มักรถมักคนขายเนาะ
เออ ถือ ถือถือใจถือใจทีมงานเบาหัวยองมาเถอะ
<laughs> อ่า พอดีมื้อนี้ก็ได้โอกาสนะครับมาส่งเพิ่นนะครับผมอ่ามื้อนี้นะครับคุณพ่ออ่าคุณพ่อเที่ยงเนี่ยเราขับมาหลายรุ่นแล้วแต่มื้อมื้อนี้เดี๋ยวเบานุ่มกับเบาหัวยองนะครับเดี๋ยวที่เขาไปสัมภาษณ์เราเป็นอย่างเราคือเปลี่ยนค่ายอ่า
เออ แม่นแม่นครับแม่น แม่น
ท่านไหนสนใจนะครับทักเข้ามาอยากเป็นครอบครัวแทรกเตอร์อิเซกินะครับทักมาได้อ่า
ศูนย์เก้าสาม สามห้าเก้า ศูนย์เก้าศูนย์แปดนะครับผมปอน้อย
ครับวิธีการใช้งานนะครับรถเฮาอาจจะแตกต่างจากค่ายอื่นเพราะว่ารถเฮาเนี่ยหนึ่งนะครับการขึ้นลง
อืม แม่น
ของผานหน้าผานหลังเนี่ยมันที่เร็วขึ้นนะครับผมตอนนี้ คือตอนนี้เบาปอแนะนำการใช้งานก่อนนะครับเดี๋ยวให้เบานุ่มเขาไปสัมภาษณ์ที่พ่อนะครับว่าเป็นยังไงคือ
แม่นครับ
เปลี่ยนค่ายนะครับผมอีพ่อเราใส่มาหลายรุ่นแล้วนะครับ
แม่นครับ
อ่า เดี๋ยวรอชมกันไปเรื่อยๆนะครับพอดี เบาปอน้อยเราแนะนำ การใช้งานของแทรกเตอร์อิเซกินะครับ อ่า แทรกเตอร์อิเซกิของเขานะครับตัวตัวนี้นะครับเป็น เอ็น ที ห้าสี่สอง นะครับ
แม่นครับ เอ็น ที่ห้าสี่สอง
อ่าเป็นเครื่องสามสูบนะครับติดเทอร์โบมาจากโรงงานนะครับนะครับแต่ว่าผมบอกเลยครับแทรกเตอร์อิเซกินะครับหลังหลังการขาย อ่าบริการนะครับมาถึงบ้านนะครับ รถลูกค้าเป็นอย่างเนี่ยมาทันใจนะครับ มาหาได้สม่ำเสมอนะครับผม
นี่อีพ่อเราเคยใส่รถเหรอครับอีพ่อเราเคยใส่รถแล้วเราบ่ได้ยาก
อ่า อ่าแมนเพราะว่าการการใช้รถนี่มันแตกต่างกันอ่าบ่หลายนะครับผม
เพราะว่ารถของเฮานี่ บอดี้ บอดี้พ่อเป็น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 คนผู้น้อยนะบ่บ่
อ่า
เพราะเราสิปรับปรับเบาะปรับผานประมาณนี้ครับผมอ่าอันนี้บ่าวปอน้อยเพิ่นกำลังแนะนำอยู่
อ่า ครับผมครับผมที่นี่บัดนี้อ่าอีเมียวันว่าโทรหาพ่อไม่ค่อยติดแล้วว่าแต่ว่ามาได้แท็กเตอร์อิเซกิแล้วบัดนี้ครับ
นะครับ
โทรติดตลอดเพราะว่าคันนี้นะครับมีแนวชาร์จแบตนะครับผมมีแนวชาร์จแบตต่อไปอีพ่อสิบ่ได้ว่าเลยแบตเมิดแบตเมิดสิบ่ได้ว่าเลยบัดนี้ต่อไปอ่าน้ำหาโตไงนะครับที่นี่ครับแท็กเตอร์อิเซกินะครับ เอ็น ที ห้าสี่สองนะครับเครื่องสามสูบติดเทอร์โบนะครับผม